สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องของนางสาว Srisuda chuamark ค่ะ วันนี้ปลานิลนึ่งนะคะปลานิลนึ่งนะคะปลานิลนึ่งแล้วก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดเห็นไหมสีสันนะคะ ฟู้ดซีฟู้ดนะคะแล้วก็มีอันนี้นะผักอันนี้ก็นึ่งกับปลานะเอามาแยกต่างหากเนาะแล้วก็มีผักนี้ด้วยค่ะ ผักสดนะคะก็แยกต่างหากเหมือนกันนะคะเพราะว่าผักนึ่งกับผักสดเดี๋ยวใส่ด้วยกันเขาจะแบบ กินผักดีมีประโยชน์นะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นปลานึ่งปลานิลนึ่งนะคะ แยกก่อน โอ้ร้อนๆเลยทุกคน กินผักนะคะ มีวิตามิน มีผักสลัดแล้วก็ผักตังโอนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผักที่แบบนึ่งกับปลานะผักตังโอน้ำที่เรานึ่งปลานิลนี่แหละ ร้อนอยู่ ปลานิลตัวใหญ่มากนะทุกคนเดี๋ยวหาช้อนก่อน นะคะจะให้ดูนะคะทุกคน นี่ ว้าวเนื้อขาวจั๊วเลยทุกคน มันเขาร้อนมากเลยอ่ะ เขาร้อนอ่ะ เอาจานรองก่อน ผัก อร่อยมาก นี่ค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ กินผักเยอะๆช่วยระบบขับถ่าย ผักตังโออร่อยมาก น้องน่ะ ชอบกินผักทุกชนิด มีอะไรรู้ไหมผักกาดเขียว จิ้มน้ำพริกก่อน จะขมๆนิดนึงนะ แต่ไม่เป็นไร เขารสชาติอย่างนี้อยู่แล้ว ชาวบ้านเขาปลูกเองนะ ได้มาแบบ เยอะมากเลย แบบชาวบ้านเขาปลูกเองแล้วแบบให้มาแบบเยอะ เนื้อปลาขาวๆ เดี๋ยวไว้รอบหน้า มาแชร์สูตรน้ำจิ้มให้ดู ทำน้ำจิ้มในรูปแบบของออเรนจ์ อะเฮ้อเฮ้อ อะเฮ้อเฮ้อ ผักที่อยู่กับปลาก็มีนะ อู้ร้อนร้อนเอามาไว้ก่อน อันนี้คือแบบเอามาพักไว้แล้วไง ก็ไม่ค่อยร้อน ที่อยู่กับปลาร้อนแบบเอาลงจากกระทะ เนื้อปลานิลนะคะ ขาวจั๊วะ คำนี้เลย ผักนี้ น้ำจิ้มก็ทำแบบเจ้มจ้นนะ จะได้แบบจิ้มผัก อร่อยเลย อร่อยเลยค่ะ เมนูนี้นี่ ใครกินคือแบบ หุ่นดี เพราะว่ามีแต่ ผักแล้วก็โปรตีนนะคะ ผักหมด มีผักกับโปรตีน ปึ๊บนะคะ กินผักสลัด จิ้มสักหน่อย ตังหัวกับผักกาดเขียว เอาไปนึ่งกับปลาเลยนะคะ ไม่ต้องนึ่งนานนะ นึ่งนานเดี๋ยวผักเขาแบบ สลดนานไปเขาจะแบบ ไม่ค่อยสวย อันนี้แบบนึ่งแป๊บเดียว ใช้มือ ต้องใช้มือนะ ระวังก้างนะทุกคน เนี่ยตรงเนี้ย ตรงหน้าท้องเขาอะ เขาจะมีก้าง จิ้ม เลิศ ตรงนี้ไม่มีก้างใช้ช้อนได้ ตรงลำตัวกับหาง ขาวจั๊วะ ขาวจั๊วะน่าเจี๊ยะ ว้าว ว้าวทุกคน ว้าวจริง ผักสดก็มีนะ แต่กินผักนึ่งให้หมดก่อน อร่อย ในส่วนนี้ ระวังกระดูก ในตรงนี้มีกระดูก กินอย่าลืมท่านผู้ชมนะคะ กินปลาไปหมดไปครึ่งหนึ่ง หมดแต่อร่อย ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอจนจบนะคะ ไม่ลืมท่านผู้ชมมัวแต่กินมัวแต่เพลินมัวแต่ห่วงก้างห่วงอะไรด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอมีความสุขมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ